สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวทรายจะค้าก่อนไลฟ์สดเนาะ อันนี้ส่งรถตู้มานะ เขาก็เลยเขียนแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวขอแกะก่อนนะ นี่นะคะสำหรับรุ่นรุ่นรุ่น เขาไม่แถมเนื้อมามั่งเลยเหรอเนี่ย ไม่น่าจะมีแถมนะคะ น่าจะเป็น อันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีแถมยกลังเนาะ อ๋อ แถมยกลังอยู่นี่นะคะ แถมยกลังอยู่ในกล่อง สีไม่เหมือนนะคะ นี่ อันนี้เป็นรายการแถมยกลังอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้เป็นเหรียญจำปีนะคะ ลูกค้าท้าวเวสสุวรรณนะคะ มหามงคลพุทธศตวรรษนะคะ ของหลวงพ่ออิฐนะจ๊ะ นี่อนุญาตอนุญาตให้ใช้แบบเหรียญจำปีนะคะ อันนี้เป็นงานบุญล้วนๆเลยนะคะ ปลุกเสกทั้งหมดหกวาระนะคะ วาระที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าแล้วก็ที่หกนะคะ เมื่อวันที่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ มีเกจิทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบ สิบเจ็ดท่านสิบเจ็ดองค์ด้วยกันนะคะ เกจิทั้งหมดนะคะที่มาร่วมปลุกเสกนะคะ ทั้งหมดหกวาระลูกค้า พิธีดีมากๆเลยนะคะ พิธีดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่พัดนะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ อันนี้ครูบา อริยชาตินะคะ แล้วก็สมเด็จ นะคะ มหามงคลมุนีนะคะ พระธงชัยนะจ๊ะ แล้วก็หลวงพ่อช้างนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ หลวงปู่บุญมาด้วยนะจ๊ะ นี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่โอ้โหแบบว่าสุดยอดสุดยอดเกจิทั้งนั้นเลยนะคะ ที่มาร่วมปลุกเสกในรุ่นนี้ทั้งหมดหกวาระด้วยกันนะคะวาระที่หนึ่งนะคะ วัดเทพสายสุพรรณค่ะ วาระที่สองวัดจุก กะเชอฉะเชิงเทรานะคะ วัดน้อมประชาสวรรค์ อยุธยานะคะ วาระที่สี่วัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะคะ วาระที่ห้าวัดสายใหม่ปทุมธานี วาระสุดท้ายสิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นวัดป่าโนนนางชันนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่ขออนุญาตจัดสร้างนะคะ ขออนุญาตหลวง พ่ออิฐนะคะ จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะคะ เพื่อนำเงินมาสร้างโบสถ์นะคะ ให้กับที่วัด โอ้โห เป็นงานบุญที่สุดยอดมากๆนะคะอ่ะใครชอบเดี๋ยวคืนนี้มีประมูลนะคะ ถ้า ใครอยากลุ้นนะคะ ก็ลุ้นได้เลยนะคะ ลุ้นได้นะ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะ เนื้อเงินสองเหรียญเองลูกค้า มีเนื้อเงินสองนะคะนวะสอดไส้หนึ่งนวะลงยาแดงนวะหน้ากากเงินบริสุทธิ์ นวะเยอะมากลูกค้านวะสี่นะคะ นวะสี่ตามนี้เลยเนาะอ่ะ มาจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตคะก่อนเลยนะคะคะก่อนเลย นี่นะคะเทหมดแล้วนะคะเดี๋ยวทรายจะคะแล้วก็แปะเลขนะใครที่อยากรุ้นก็จัดมาได้เลยนะคะ ยางวง อ่ะ เอาใส่กล่องก่อนนะคะ วางยังไงดีให้ลูกค้าเห็น อ่ะเดี๋ยววางแบบนี้นะคะ ใส่กล่องแล้วเดี๋ยวทรายก็จะแปะเลขนะแปะเลขนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นงานบุญล้วนๆเลยนะคะเพราะว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยคือไม่ได้มีผู้สร้าง นะมาขอจัดสร้างนะคะวัดสร้างเองนะคะเพื่อนำรายได้ไปทำโบสถ์นะทำโบสถ์นะคะหรือว่าอุโบสถนะจ๊ะ ถ้าใครอยากร่วมนะคะคืนนี้ก็มาจัดที่สำคัญคือปลุกเสกทั้งหมดหกวาระนะจ๊ะไม่ใช่ว่าปลุกเสกวาระเดียวหรือว่าสองวาระอะไรอย่างนี้นะคะเกจิทั้งหมดสิบเจ็ดท่านด้วยกันนะคะมีแต่ระดับ และมีระดับทางนั้นเลยนะคะ วันนี้เจอกันหกโมงครึ่งนะคะหกโมงเย็นเนาะหกโมงเย็นนะจ๊ะ อ่ะมาเดี๋ยวแปะ แปะเลขกันนิดนึงนะคะ อยู่นี่ แปะข้างในเลย ใครที่รอประมูลนะจ๊ะคืนนี้นะหกโมงครึ่งนะคะหกโมงเย็นนะจ๊ะเจอกันได้เลยนะคะสำหรับ รุ่นนี้นะท้าวเวสสุวรรณนะคะ ของหลวงพ่ออิฐเนี่ยที่ทรายดูนะส่วนมากจะเป็นวัดนะคะไปขอจัดสร้างเพื่อมาทำสาธารณประโยชน์ให้กับวัดนะส่วนมากจะไม่ค่อยมีผู้สร้างท่านใดนะคะเข้าไปขอจัดสร้างนะหรือว่าท่านไม่อนุญาตหรือยังไงทรายก็ไม่แน่ใจนะแต่เท่าที่เห็นเนี่ยอย่างวัดแคนะคะก็ไปขอจัดสร้างนะเพื่อที่จะนำเงินมาหล่อท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่แล้วก็สร้างหอสมุดนะคะที่ยังไม่เสร็จเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นวัดทั้งนั้นนะคะไปขอท่านจัดสร้างเพื่อนำเงินมาสร้างสาธารณประโยชน์ให้กับวัดตัวเองนะใช้ถือว่าเป็นเป็นงานบุญนะคะ แปะอะไรซ้ำเอ่ย สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบห้า หรือว่าอยู่ตรงโอ้อยู่ตรงนี้อีกลุ้นหนึ่งว่าแล้ว หายไปไหน อ่ะ เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยครบนะคะหนึ่งร้อยลุ้นนะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีนะคะหนึ่งทุ่มเอ่อหกโมงครึ่งนะคะหกโมงครึ่งของวันนี้นะคะใครที่อยากร่วมประมูลนะคะลูกค้าก็ จัดมาได้เลยนะคะหรือว่าใครอยากจะปิดลุ้นก็ทักมาได้เลยนะคะที่ไลน์นะคะที่ไลน์ของทรายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของงานกันนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ทรายฝากไว้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ